เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้เกียนมีงบห้าสิบบาทและร้านนี้เป็นร้านที่บอกกันต่อปากต่อปากมามากว่าถูกคุ้มค่าประหยัดและปลอดภัยและผมขับรถมาจากกรุงเทพแสนไกลเพื่อจอดที่กรุงเทพเสร็จปุ๊บผมก็ต่อรถไฟต่อรถไฟผมก็เดินเข้าไปในตลาดแล้วผมก็นั่งรถเมล์อีกแล้วผมก็นั่งรถอาจารย์มาเพื่อเจอร้านนี้ไม่เกินห้าสิบบาทผมมีงบแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้กินอะไรบ้างไปดูเลยครับสวัสดีครับป๋า ป๋าสวัสดีครับผม
ค่ะ
ได้ยินมากินในศัพท์ว่าร้านโคตรอร่อยเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาลองดูผมมีงบห้าสิบบาทผมกินได้ปะ
ได้
โอเคนะขอเส้นหมี่แม่มีอะไรดี มีมีแห้งขอแยกนะ
มีแบบ
แยกน้ำซุป
อ่าน้ำซุปแยกน้ำซุปมาโอเคนะครับ
ครับ
ไป
สองส่วน
ที่นี่อะไรอร่อยบ้าง
มีอะไรอร่อยบ้างครับแม่
แนะนำหน่อยแนะนำแนะนำร้าน
แนะนำที่ร้านมีลูกชิ้น
ครับ
กับหมูยอคือคือเราทำเอง
หมูยอ โอเค
เครื่องทำลูกชิ้นเราอยู่หลังบ้าน
โอเค
ค่ะ
ไปดูได้ได้ไหม
ได้
ในงบห้าสิบบาทได้ไหม
ในงบห้าสิบบาทนะแม่อย่าเกินนี้นะ
ได้ได้ สองถ้วยเลย
อ่า
บ้านเจียวกระเทียมอยู่
ให้สองถ้วยเลย
อ๋อ
กระเทียมกำลังเจียวไปดูการทำกระเทียม
กากหมูสดๆเลย
โอเค มากนะฮะ เจียมกระเทียวนะครับเจียมกระเทียวนี่เป็นกาดหมุนนะฮะแม่ใช่ไหม กาดหมุนนะไม่ใช่กากหมูนะผิดประเภทนะ ขนาดขั้นตอนนี้คือเตรียมอะไรก่อนครับ เจียมกระเทียม กระเทียมให้หอมหอมเสร็จปุ๊บให้มันเหลืองเหลืองเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อครับ
หอมมากไหม
หอมมากไหมฮะ
ได้กิน
เอามือลงได้ไหมเช็คขอเช็คหน่อย โอ้โหไม่ใช่แล้วแล้วเสร็จปุ๊บพอได้กระเทียมเจียวเหลืองๆแล้วไงต่อแม่ อันนี้อันนี้ชิมได้ไหม ขอชิมนะ ร้อนปากไหมเนี่ย อืมก็คือตักกระเทียมคลุกตรงนี้ใช่ไหมแม่ อืมโอเคอาจารย์ขอบคุณมาก แม่ ร้านเนี่ยเปิดกี่โมงตั้งอยู่ตรงไหนเปิดวันอะไรปิดวันไหน
เปิดถ้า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 เปิดร้านจริงๆน่ะมันตีห้าแต่เราเริ่มขายได้เมื่อหม้อร้อนขายเลยหกโมงครึ่งไม่เกิน หกเช้าแล้วก็ปิดสี่โมงเย็น
อืม ครับ
ขายจันทร์ถึงเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์
จันทร์ถึงเสาร์อืม
ค่ะ
กี่โมงกี่โมงนะ
เอาเจ็ดโมงดีกว่าเนาะชัวร์เนาะ
เปิดขายอะแม่เปิดขาย
เปิดหม้อร้อนเลยเจ็ดโมงอะขายได้แล้ว
กระแทกปากลูกค้าเนี่ยเริ่มกี่โมงแม่ปะโถ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งกินได้ปิดร้านกี่โมง
สี่โมงเย็น
เปิดจันทร์ถึงเสาร์
ใช่หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์ มีกี่อย่างมีกี่เส้นครับ
ร้าน
มีเส้นหมูมีทุกเส้นแหละค่ะ
มีทุกเส้น โอเค
ยกเว้นหมี่เขียว
ถ้าจะมาบุรีรัมย์เนี่ยนะครับแม่ไปที่ไหนก่อน
ร้านอยู่แถวไหน
ร้านอยู่แถวไหนมาบุรีรัมย์เนี่ยไปไหนก่อนจะไปไหน
ถ้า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 จะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ่า
บขสเลยจับจุดบขส
บขสบขสอะไรอ่ะ
สถานีขนส่งบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไม่ใช่ไปสงขลานะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บอยู่ตรงส่วนไหนของบุรีรัมย์
อยู่ปากทางเข้าบขส
เอ้ยอยู่ตรงส่วนไหนของบขส
ปากทางเข้าบขสเลยค่ะ
บขสแปลว่าอะไร
สถานีขนส่ง bus station
สายเหนือ สายเหนือเนี่ยนะ
มันไม่มีสายเหนือ
บริษัท
แม่อย่าหลุดดิโอ้โหนี่แย่แล้วหลุดจังเลยอ่ะ
บริษัท ไม่คือเราเราไม่มีสายเหนือสายใต้เรามีสถานีขนส่งที่เดียว
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
อะไรอร่อยแม่ที่ขึ้นชื่อเอาอย่างเดียวก่อนขออย่างเดียวเมนูหลัก
เอ่อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ ข้าวข้าวหน้าหมูมั้งแม่
มีน้ำ ไม่ไม่มีน้ำจัมโบ้
มีน้ำจัมโบ้
มีน้ำตกน้ำใส
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้
เนี่ย อันเนี้ยหมดวันหนึ่งเป็นลังๆเลยเนี่ย
โอเคแล้วเราไปเดี๋ยวผมจะไปชิม
จุดพิเศษคือ
จุดพิเศษของหมู
คือ หมูยอแล้วก็ลูกชิ้น
ขาวขาวมากแน่ๆเนี่ยมัน
ไม่ไม่มี
อืม
เราทำเองนะคะ
ข่าวเดียวเบิร์ด
ค่ะแป๊บเดียว
เอาเดียวมด ดีมากแม่ต้องให้เขาขายแล้วนะ
อนาคตข้างหน้าเขาใช่แต่ตอนนี้เพราะว่าเขายังทำลูกชิ้นยังไม่ได้คือแม่ต้องทำเอง
โอเค ครับวันนี้ผมมีงบห้าสิบบาทได้รับโจทย์มาว่าถูกอร่อยประหยัดกินแล้วอิ่ม
ที่นี่จะ ที่นี่จะทำลูกชิ้น
ห้าสิบบาทได้ทอนห้าบาทค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เหลือด้วยครับ ได้นั่งรถเมล์ด้วย
ได้ทอนอีกห้าบาทค่ะ
ได้กินน้ำไหมเนี่ย
ได้ค่ะน้ำน้ำฟรีค่ะ
น้ำฟรีครับ
โอเค
น้ำน้ำน้ำฟรีน้ำแข็งฟรีผักสดฟรีค่ะ
เก้าอี้ฟรีที่นั่งฟรีพัดลมฟรี
ครับ แต่ยกกลับบ้าน
ใช่
ชื่อร้าน
ไม่ได้
ชื่อร้านชื่อร้านเบอร์โทรชื่อร้าน
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
ชื่อร้านจุดสุดท้ายครับ
คือ ร้านเราไม่มีชื่อแต่เขาเรียกติดปากว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ตาเหรียญ
ตาเหรียญอ๋อ
ตาเหรียญเหรียญบาท
โอ้ โอเคไปเลยครับเดี๋ยวพวกเราไปนั่งกินกันแล้วดูรสชาติว่าจะเป็นยังไงแต่คุณผู้ชมต้องมาทานเองจะรู้ว่ารสชาติเป็นเช่นใดไปทานเลยแม่ไป
จ้า
ไปชิม เอาละครับเมื่อกี้เราก็รู้ไปเลยครับทั้งหมดเนี้ยสี่สิบห้าบาทไม่เกินห้าสิบตามโจทย์ และได้คืนมาห้าบาทและสิ่งที่เราได้ครับก็คือตะเกียบนะครับไม่ใช่ตะเกียบนะครับตะเกียบแล้วก็ลูกชิ้นนะฮะห้าสิบห้าลูกแล้วก็หมูบะช่อไม่ใช่หมูยอไม่ใช่ถูกแล้วหมูยอและก็เส้นหมีนะฮะมีผักชิ้นนะครับแล้วก็กระหล่ำปิ้นนะครับแล้วก็หมูจอดนะครับเสร็จปุ๊บได้น้ำซุปอีกหนึ่งถ้วยเพราะว่าผมแยกน้ำนะครับเดี๋ยวขอซดหนึ่งที อร่อยมากครับพร้อมกันนั้นก็มีชุดผักนะครับอย่างดีนะครับเป็นถั่วงอกนะครับแล้วก็ผลพันธุ์นะครับน้ำแข็งนะครับพร้อมกับน้ำเปล่านี่ฟรีนะครับเก้าอี้ฟรี โต๊ะฟรีนะครับพัดลมฟรีครับโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันดู ดูครับยังไม่ต้องปรุงนะฮะร้อนจี่เลยนะครับอย่าเพิ่งปรุงครับ ไม่มีเหม็นจาวนะครับมีแต่หมูยอนะครับ ดูครับพามไม่โดนพามไม่โดน <laughs> โอเคครับ หลักในการกินหมี่นะครับให้อร่อยไม่มีอะไรมากครับแค่เอาลวกอากาศนะครับ ลวกอากาศไปเรื่อยๆลวกไปลวกมาเสร็จปุ๊บเอาเข้าปาสนะครับไปดูกัน แม่เจ้าบอกโอ้เส้นหมี่ อืม
ดูดูลูกชิ้นที่นี่ทำเอง
ดูลูกชิ้นนะครับที่นี่ทำเองนะครับไม่เหม็นคาวนะครับดูกิน โอ้โหเฮ้ยคุณ มันนุ่ม มีรสเค็ม มีความกลมกลืนของวัฒนธรรมของการกินมีพริกไทย ใส่นี่มีพริกไทยละรู้สึกว่ามีพริกไทยเดี๋ยวจะกลืนลงท้อง อือ ดีมากครับ
แคบหมูที่เราไปดูเมื่อกี้
แคบหมูที่เราไปดูเมื่อกี้ที่เป็นกระเทียมเจียวนะครับเรามาดูกัน กรอบนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ อืม เยี่ยมยอดทีเดียว ชิ้นถัดไป เป็นหมูยอนะครับทำเองนะทุกอย่างทำเองนะ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นเบอเริ่มเลยนะครับไม่มีเหม็นคาวนะครับดูนะครับ จริงผมไม่กินเร็วอะไรขนาดนี้นะได้กินดูเพื่อเพื่อนเจื้อนเลยนะครับ โคตรอายเลยคนเยอะชิบหายเลยคนเนี้ย นี่ไม่นำคอนเทนต์ผมไม่แหกปากขนาดนี้เนี่ย
อร่อยไหม
มันได้ความรู้สึกของโบโลน่า ที่เรากินแล้วก็ มีความเป็นแผ่นหมู ค่อยๆเคี้ยวครับค่อยๆเข้าไปค่อยๆกลืนเข้าไป ใช้ได้ครับนุ่มนิ่ม ติดทนนานประมาณนี้ครับ
ห้าสิบบาทไม่หมด
ในราคานี้ย้ำนะครับว่าห้าสิบบาทพกมายังเหลือตังทอนอยู่ห้าบาทคุ้มประหยัดถูกหลักอนามัยแล้วก็อัธยาศัยไมตรีของผู้คนที่นี่อาจจะอาจจะนะไม่แน่ใจนะว่าไอ้นี่มันแหกปากหรือเปล่าแต่ที่แน่เพื่อนๆเรามาชิมดูนะครับจะได้รู้ว่าห้าสิบบาทเหลือห้าบาทกลับบ้านไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้
ร้านก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ โอ้โหตาเหรียญนะครับกับครสพาชิมทั่วไทยแนะนำกันเข้ามานะครับอยากให้เจนไปกินที่ไหนในราคาห้าสิบบาทแล้วเจอกันครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปเดือดมาทางตรงทางอ้อมโลกไปนี้จะได้อยู่ใช่ไหมปฏิคุตไปแล้วจะกินไป